บอกว่ายังรัก
แปลง
เอาใหม่ อยากบอกว่า อ้าวลืมเลย อร่อยมากค่ะ
옥수수 과자.
นี่ของ ถือหม้อมาตั้งนาน ตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่มืดเลย จะพาทุกคนมาเก็บอันนี้ แบล็คเบอร์รี่ค่ะ นี่ นี่นะคะ ลูกมันจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ชินไปไหน เดี๋ยวเราจะเลี้ยงใหม่อีกแล้วไอ้น้ำโชค น้ำโชคของเรา ดำดำ เดี๋ยวเราจะเลี้ยงใหม่อีกรอบนึง รวมถึงกิ่งนี้ด้วยค่ะ คุณดู นี่ แล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำหลังคาให้ตรงนี้นะคะ คราวนี้มันจะเลื้อยเต็มเลย แล้วเราก็จะมีลูกแบล็คเบอร์รี่กินแบบนี้ ฮะ ยาโบไปไหน ไป น้ำโชคไปเซเว่นกันยาโบเอาน้ำโชคไปได้ไหม น้ำโชคนั่งรถ เห็นชนะ เอาน้ำโชคนั่งรถด้วยได้ไหม อันเด้ น้ำโชค น้ำโชค น้ำโชคนั่งรอตรงนี้นะซอเป็นคนชวนน้ำโชคออกมาเก็บแบล็คเบอร์รี่ แต่ว่า ซอก็ทิ้งน้ำโชคไว้ทุกคนน้ำโชควิ่งตามทำยังไงดี เอ๊ะทุกคนเมืองมัน โอ้ยแต่เอ็นดูเด้ ยาโบน้ำโชคอยากมาด้วย โอ้ยมาโยโบมาแล้วทำยังไง ให้น้ำโชครอตรงนี้เนาะยาโบบอกน้ำโชคดิเปิดประตูดิ บอกน้ำโชคดิ บอกว่าให้รอตรงนี้ รอที่บ้านนะ อย่าไปเรียก
ไปไหม
ไปไหมแล้วก็ไม่ให้
ไปไหมมานี่ แต่ต้องกลัวรถดีกว่า
เออใช่ต้องกลัวรถดีกว่าเนาะเออเดี๋ยวมานะน้ำโชค โอ๊ยมันตัดสิตนอุตส่าห์เรียกน้ำโชคมาเก็บแบล็คเบอร์รี่ด้วย เก็บได้สี่ลูกน้ำโชคบอกทิ้งกูซะแล้ว
ทิ้งกูซะ
เออทิ้งกูซะแล้ว ชินจะไปไหนคะ ไม่ใช่เซเว่นที่ไหนฮอตต๊อก
아니
ซียู
어.
เออไปซียูค่ะ คล้ายๆเซเว่นแต่ว่ามันชื่อซียูนะคะป้าไปซื้ออะไรอ่ะ ถึงแล้ว เดี๋ยวไปซื้อขนมที่ซียูค่ะ โอ้ท้องฟ้าสวยจัง ว้าวมีบ้านเราอยู่ข้างล่างตรงนี้ค่ะ นี่ข้างล่างตรงนี้ แล้วเราก็ขับรถวนขึ้นมาตรงนี้เราจะซื้ออยากกินขนมอันเนี้ย เอานี้หนึ่งอันครับ อร่อยไหม น้ำโชคอยู่ไหมนะ เดี๋ยวบอกให้โซยันลงก่อน บ๊ายบาย เดี๋ยวกินน้ำก่อน
뚜껑. 뚜껑. 어.
งั้นว่ากินอีกดิ
어, 이따?
เอาอีกตะ
안 가?
ฉันไปก่อน Thank you.
어,
เรียกน้ำโชคก่อน ด้วยน้ำโชค มากินขนม น้ำโชครอจริงๆด้วยอ่ะ แต่ว่าไปรออยู่ตรงมุมนั้น มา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 เร็วเร็วคนเก่งครับ โอ้ยคนเก่งครับ เฮ้ยแม่รวยไปไหนครับเฮ้ยแม่รวยไปไหนครับ ขนมคนครับ ให้ชิมนิดนึงน้ำโชคมาแล้ว มาชิมขนมคนมา ให้ชิมแค่นิดเดียวนะครับ ไม่ให้กินเยอะนะ เดี๋ยว FC เป็นห่วง อ่ะ กินนิดเดียวพอแล้ว โอเค มันกินเยอะไม่ได้นะ กินเยอะเดี๋ยวมันหมด ไม่ น้ำโชคต้องกินอันนี้ นี่นี่อันที่ซอทำไว้ให้นี่ นี่ดู นี่คิดฮอดกัน น้ำโชคคิดถึงแม่รวยค่ะ แล้วก็น้ำโชครักแม่รวยมาก เจอกันไม่ได้ก็คือต้องกระโดดกอด นี่เขากินขนม รวยมีเขา เอ็มยูสุด เอาองุ่นไปกินไหมคะ ขอบคุณค่ะ ฝากขอบคุณเราเนเด้อ จ้า โอ้ FC คนไหนฝากข้าวโพดมาฝากค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ พี่มูหลาน จะกินอย่างอร่อยเลยค่ะ ขอบคุณเด้อ ดูพี่ซอเอาขนมมาให้นะคะ ต่างๆ จึ๊ม ดูพี่ซอเอาขนมมาให้นะ กินเร็วจังเลย ค่อยๆเคี้ยว ค่อยๆเคี้ยวค่ะ <laughs> ขอตังค์ ขอมือก่อน เอ้ย ไม่ใช่ขอตังค์ ขอมือหน่อย ถุงมือพลาสติกทุกชนิด เวลาใส่จะใส่ยากมาก ยิ่งถอดและเอามาใส่นะคะ ยิ่งใส่ยากค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะ ให้เราเป่าลมเข้าไปค่ะ และเราก็จะใส่ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เมื่อวานได้ข้าวโพดมาค่ะ วันนี้ซอก็เลยจะเอามาทำขนมข้าวโพดกาบกินนะคะ ซอก็จะหั่นเอาแต่เนื้อข้าวโพดแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปใส่เครื่องปั่นค่ะ ถ้าใครเอาไปปั่นแล้วมันปั่นยากก็ให้เติมน้ำกะทิลงไปนะคะ จะได้ปั่นง่ายๆค่ะ ซอก็จะปั่นไม่ค่อยละเอียดมากนะคะ เพื่อจะได้เคี้ยวเนื้อข้าวโพดไปด้วยนิดนึงค่ะ แล้วก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ จากนั้นก็ใส่แป้งข้าวเหนียว ถ้าบ้านใครมีเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ ใส่ลงไปด้วยยิ่งจะอร่อยค่ะ จากนั้นก็จะใส่น้ำตาลนะคะ ความหวานแล้วแต่ชอบเลยค่ะ ตอนที่เราคนทุกอย่างให้เข้ากันก็ชิมดูค่ะว่าความหวานในระดับนี้โอเคไหม สุดท้ายเลยก็จะใส่เป็นน้ำกะทิลงไปนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายเลยค่ะ พอคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ซอก็จะเอาไปนั่งห่อที่สวนผักนะคะ เอออยู่บอยด้วย อยู่บมาทำขนม แน่นอน
어?
แน่นอน
แน่นอนอะไร
แน่นอนก็คือโอเคนั่นแหละ
แน่นอนทำยังไง
นั่งลงดีๆครับ แน่นอนก็คือโอเค
แนะนำไม่ใช่แน่นอน
แนะนำไม่ใช่ แน่นอน โอเค ว้าย กินเลย อันนี้โอเลีย อันนี้เอาทิ้งก่อน ทำอย่างนี้ เดี๋ยวทำแบบนี้ อันนี้หัวใช่ไหมอีกหมอหลี อันนี้หางมัน
อืม
เอาหัวมันมาไว้ตรงนี้
อืม
ทำแบบนี้ เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้ออกไปแบบนี้ ถูกต้อง เราก็ใช้น้ำมัน ทาแบบนี้ อันนี้ไม่สวยเนี่ยมันขาด แต่ว่าไม่เป็นไร ใส่ไปนิดเดียวนะของโอปัน 1ช้อน นั่นแหละ เดี๋ยวรอดูซอยอนแป๊บนึงนะ ซออันนี้สวย ซอใส่ไป2ช้อน แล้วก็ปิด อันนึงปิดลงมา แล้วก็ใช่ อันใช่ แล้วก็อันที่2ปิดไป ใช่ โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็อันนี้ ตรงนี้ โอเคเร็ว ปิดเร็วๆโอเค แล้วก็อันนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ทำยากไหม
ไม่รู้
นิดหน่อย
นิดเดียว
<laughs> นิดเดียว
นิดเดียว
นิดเดียว ทำยาก
คืออะไร
เดี๋ยว
นิดเดียว
<laughs> ทำยากไหม
ไม่อยากครับ
นิดเดียว อยากบอกว่ายังรัก ไม่อยากฟัง พูด ทำไม ผมว่าซอยันร้องเพลงรวยรวยทำแบบนี้เดี๋ยวดูครั้งแรกนอนแบบนี้เธอพูดอยากบอกว่ายังรวย <laughs> เสียงอะไร
ขอ ขอเปลี่ยน ขอเปลี่ยนดีกว่า
เปลี่ยนเพลงหรือว่าเปลี่ยนคน
<laughs> 여보พูด อ๋อเสียงสวย อ๋อฟังดี
อยากบอกว่ายังรัก
แต่เพลงเฉย
เอาใหม่เดี๋ยวพอเพลงเนี้ยจริงๆอยากบอกว่าอ้าวลืมเลย อยากบอกว่ายังรักพูดให้โอ้ยลืมเนื้อจำไม่ได้
ๆหัวช่วยคุณขอ
ฮะ ฮะเว้ย
คุณหัวช่วยคุณขอ
คุณหัวช่วยคุณขอคืออะไร
อ๋อลืมพูดเพลงไม่ได้
อยากบอกว่ายังรักจำได้แล้วอย่าบอกอยากบอกว่ายังรักไม่อยากฟังพูดทำไม ถ้าเธอยังมีเขาอยู่แล้วฉันเข้าใจ โอ้ บอกว่ายังรัก
น้ำโช น้ำโช
เธอยังมีเขา โอ้เขาตามหากันให้วุ่นเลย นึกว่าออกจากบ้านไปอีกแล้ว นึกว่าจะย้ายบ้านอีกแล้ว โอ้ยบักหลาไปใส่มา รอเข้าบ้านเร็ว เข้าบ้านโอ้ยไปไหนมา ไปแอบนอนที่ไหนมาเนี่ย มีแต่คนตามหารู้เปล่า มาแล้วครับ ไปเร็วแม่รวยก็ตามหาไปไป ไปดูเขาทำขนมข้าวโพดเร็วมาเร็ว มาน้ำโชคมาไปกินขนมกันไปเร็ว ไปหาแม่รวยไปแม่รวยตามหาเนี่ยไปดูดิแม่รวยคิดถึงมากเลยเนี่ย ไปคุยกับแม่รวยหน่อย กอดคอกอดคอหอมแก้ม โอ้ยหอมแก้มแม่รวยแน่ โอ้แม่รวยก็ดุไปอย่างนั้นแหละแต่ตอนเข้าบ้านนอนด้วยกันตอนกลางคืนนะกอดกันนอนด้วยกัน แม่รวย โอ้ยคิดถึงน้ำโชคเหรอคะเมื่อกี้นะแม่รวยถามหาน้ำโชคใหญ่เลย ไม่เห็นตั้งหลายชั่วโมง <laughs> ไป มานะไปกินขนมข้าวโพดเร็ว พ่อกับแม่นอนแล้ว โอ้พ่อกับแม่นอนแล้ว
어디 갔다 왔어? 이 뭐야?
과자 했어요, 과자.
과자?
응. 아이고, 이빨 닦아서 어떡해? 드실 수 있어? 이게 늦게 끝났어.
아빠.
맛봐?
응? 이거 옥수수 호떡, 옥수수 과자.
옥수수 과자.
아, 이거 없네.
เอาเสียงเบาลงให้หน่อย เสียงเบาๆปิดเหรอ
삐, 삐, 띠, 삐, 따이.
음,
서연 만들어요.
이렇게, 이렇게?
옥수수 떡.
응,
응, 이렇게 하나.
사람 먹어. 우유하고.
어, 이렇게.
아이고.
아, 아빠 에어컨 냄새 왜 나지? 저 청소해야 되나?
아니요, 약 바르는 냄새.
옥수수
음,
가루 해.
음,
어때?
맛있네.
맛있어?
음,
แม่ไม่กินข้าว
오, 여보.
똑같아, 진짜 맛있다.
맛있다.
옥수수보다 더 맛있어.
옥수수 룩룩룩룩 코코넛 넣었어요. 사탕 조금 넣었어요.
코코넛 들어가서.
ทำไมไม่ให้ผม
아들 한번 먹어봐.
ตากล้องไง ตากล้องกินทีหลัง
응. 아들 이거 먹어봐. 맛있다.
มาบอกเอากล้องมาให้ซอย
맛있어?
음,
นี่ไง
음,
อร่อยใช่ไหม
찹쌀떡이네.
อืมใช่ค่ะ
찹쌀떡인데 옥수수는 것 같아.
서연 완전히 그냥.
ผมกฐินแรงมาก
อันนี้ของโอป้า 아들 이거 아들 만들어요. 이거 새끼.
<laughs> 이 새끼.
잘 만들었을걸?
새끼. 새끼 만들었어.
예쁠걸? 엄청 예쁘지?
응,
어, 왜 아빠 맛있어?
딸라면 예쁘겠네.
대박. 아빠 맛 잘 먹어. 많아.
아, 퍼, 첩, 카우포.
빨리 공주님도 먹어야지.
ใช่ไหม 서연이 배불러.
안 먹었잖아.
오,
맛있어.
니 아들 해요. 이거.
응.
새끼. 서연이 먹어요.
알았어.
몸에 좋대, 아빠.
얼른.
응.
이 없어, 좋아.
그래, 맞아. <laughs> 하나 더 잡숴.
배부른데?
배부르면 그만 드셔.
아니야.
맛있어?
응, 쌤마.
เพิ่งจะเห็นพี่ชินกินอะไรแบบนี้ก็อันนี้แหละค่ะ
여보, ผมรู้สึกอร่อยแล้วก็สุขภาพดีด้วย
โซ ใช่ใช่
ดีทั้งหมด
ถือหม้อมาตั้งนานซอก็ว่าทำไมถือมาแล้วไม่เดินออกไปข้างนอกนะคะ ที่ไหนมาแอบกินเพิ่มอีกนี่เอง ซอลืมแกะให้ทุกคนดูว่าข้างในเป็นยังไงโยโบคะถือกล้องให้หน่อยค่ะ ต้องแกะให้ FC ดูก่อน มันอร่อยมากค่ะทุกคนดูน่ากินมาก
예뻐.
นี่อ่ะ อืม